ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องด้วยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่สาวนะฮะสวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีพี่
พี่เกียรติ
เกียรติสวัสดีพี่น้อย
พี่น้อยค่ะ
สวัสดีพี่
พี่กิ่ง
ค่ะ
น้องสาวนะฮะและสวัสดี
น้องเก่ง
สวัสดี
แม่
แม่เนียง
สำเนียง
สำเนียงนะฮะก็
สำเนียงค่ะ
วันนี้นะฮะน้าชัยได้มา เที่ยวชมนะฮะในการเพาะ หน่อทานตะวันนะฮะที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะฮะที่ตอนนี้ในทุกกลุ่มในประเทศไทยของเราในทุกภาคหรือทุกหน่วยงานเนี่ยยังไม่ได้ริเริ่มกันเลย นะเพราะฉะนั้นแล้วนำโดยนะคุณพี่คณิษฐาตรีเมฆนะฮะเป็นประธานกลุ่มนะฮะของจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ในโครงการเกษตรลอยฟ้าณชัยนะฮะนำพาในสิ่งต่างๆให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมในด้านการเกษตรเนี่ยก็คือพืชอื่นๆโดยทั่วไปนะและเรายังไม่เห็นกันดีว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยปู่ย่าตายายของเราเนาะ
ค่ะ
ไม่มีอาชีพอะ
ค่ะ
จบบางท่านเป็นสสก็มีอบตก็มีใช่ไหมพี่เกียรติ
ครับ
ตกงาน
ตก
จะอยู่แบบ ผู้ใหญ่ไร้ค่าก็ไม่ได้
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมีองค์ความรู้อยู่แล้วอย่างคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ก็แสดงให้เห็นเราวันนี้ว่าทุกคนทำได้อะ ทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องไปเป็นทาสใครนะหรือเป็นทาสนายทุนเพราะฉะนั้นในตรงจุดนี้เป็นพลังวันนี้นะฮะที่พี่น้อยและพี่เกียรติได้นำสู่การกระบวนการเพาะและเป็นตัวอย่างให้กับทุกท่านในประเทศไทยในโครงการเกษตรลอยฟ้าหรือหน่วยงานอื่นๆที่จะเป็นตัวอย่างได้เราไม่ได้ปิดกั้นใช่ไหม
ค่ะ
สูตรเราเปิดให้หมดเลยนะฮะทุกอย่างเราไปดูกันครับว่าผู้ทำคุณแม่
สำเนียงค่ะ
สำเนียง
สำเนียงทำอย่างไรครับต้นอวบอันมากเลย
ค่ะฝีมือชัดๆเลยค่ะ
น่า
ฝีมือชัด
ฝีมือล้วนๆฝีมือล้วน
แล้ววิธีการเพาะต้องแช่เม็ดแบบไหนฮะ
แช่หนึ่งคืนค่ะ
แช่หนึ่งคืน
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
หนึ่งคืนนี่ใช้ภาชนะหรือโอ่งหรืออะไร
ภาชนะค่ะกระมัง
โอ้เหรอกะละมังธรรมดาแช่ให้น้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ
โอ้มีใส่อะไรไปไหม
ไม่มีค่ะ ใส่แต่น้ำน้ำเปล่าๆค่ะ
น้ำเปล่าๆน้ำคลอง
ค่ะ
น้ำห้วย
<laughs> น้ำอะไรก็ได้ค่ะ
น้ำโดน น้ำอะไรก็ได้นะฮะแต่อย่าเป็นน้ำยาฆ่าหญ้าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันปลอดสารพิษอยู่แล้วแหละเนาะ
ๆค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าสูตรนี้น่าจะเป็นสูตรของพี่น้อยหรือเปล่าไม่รู้เนาะต้นอวบอันเหลือเกินนะ
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
ดูจากท่านประธานก็รู้
เอ ดูดิ
ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
อุ้ย
ต้องแบบนี้
อะไรเนี่ย อ่ะถือว่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ค่ะ
ยังมีอีกหลายท่านนะที่ถามมาเมื่อวานไปประชุมที่จังหวัด ลำปาง
อืม
สหกรณ์แจ้ห่มเนี่ยประมาณ100 ท่าน
ค่ะ
ที่เข้าประชุมแล้วก็ถามน้าชัยว่าทำอย่างไร วันนี้ก็เลยทำ
อืม
YouTube ให้พี่เกียรติ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยทำอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปทำแต่ส่งนู้นทางภาคเหนือ
ครับ
อืม
ส่วนเราทางภาค
อีสาน
อีสาน
อีสาน คุมเกมเลยไหม
คุมครับ
คุมทั้งหมดเลยเนาะ
ครับได้ครับ
วัดกันอยู่ที่ต้นอวบอันใช่ไหม
ครับ
เรามาดูเทคนิคของคุณแม่ครับคุณแม่ไหนลองเล่าการทำที่ว่าเราหาภาชนะแล้วแช่น้ำเม็ดแล้ว กี่ชั่วโมง
ก็12 ชั่วโมงค่ะ
12 ชั่วโมง
ค่ะเมื่อคืนพอดีค่ะ
โอ้แล้วก็เตรียมภาชนะนี้ไปหาได้ที่ไหนฮะ
ซื้อเอากับตลาด
อันละเท่าไหร่
25 บาทค่ะ
25 บาทเอง
ค่ะ
ถูกไหมพี่
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วหากระมังที่บ้านได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้เหรอแต่ว่าแบบนี้มันจะมีรู
จ้ะใช่
โอ้แล้วเอาดินที่ไหนฮะ
ดินพิษมอสค่ะแล้วผสมกับ
พิษมอส
ข้อ
เหรอ
ค่ะกาบมะพร้าว
กาบมะพร้าว
ค่ะ
กาบมะพร้าวด้วย
ค่ะ
แล้วก็โรยไป
จ้ะ
โดยประมาณนะขอโทษนะฮะ ประมาณแบบไหนฮะโรยให้เต็มเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะครึ่งค่ะครึ่งถาดค่ะ
โอ้ครึ่งถาด
นี่คือถาดเปล่า
นี่คือถาดเปล่า
อ๋อนี่คือถาดเปล่าคุณแม่บอกเลยฮะ
ประมาณครึ่งค่ะ
มีดินเหลือไหมครับเนี่ยมีดินเหลือไหมครับ
ครึ่งเดียว
จ้ะครึ่ง
ก็น่าจะประมาณนิ้วนะชัยนี่แหละ
ครับ
นะฮะประมาณความสูงของนิ้วเรานับก็คือ1 เซนแบบพี่น้อย
ประมาณนั้นค่ะ
1 เซนนะฮะโรยธรรมดาไม่กดไม่อะไรเลยใช่ไหม
ไม่กดค่ะ
โอ้แต่มันมีรูนะฮะเนี่ย
ค่ะ
นี่จริงๆแล้วแผงนี้คือเขาเอาทำอะไรมาก่อน
เพาะกล้าค่ะ
เพราะกล้า
เพาะกล้าค่ะ
เพราะกล้าอะไร
สำหรับข้าว
นาข้าว
เขานาดำครับรถดำครับ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีกลุ่มใดที่มีทำแบบมีภาชนะแบบนี้
กลุ่มนี้ก็มี
ก็คือทำได้เลย
ครับ
ได้เลย
ก็คือที่เพาะข้าวกล้าข้าว
ครับ
ใช่
โอ้
ที่ใช้กับรถดำนานะคะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยรดน้ำก่อนหรือโรยเลย
โรยเลยค่ะใส่ดินให้เสมอแล้ว
แช่น้ำแช่เม็ดไว้ประมาณกี่ชั่วโมง
12 ชั่วโมงค่ะ
โอ้12 ชั่วโมงเลยเหรอ
แล้วก็มาห่อผ้า
แล้วมาบ่ม
เอาห่อผ้าอีก
ห่อผ้าอีก
นี่แหละสูตรตรงนี้แหละระวังให้ดีฮะ
ค่ะ
แช่12 ชั่วโมง
ค่ะ
ครับ
ห่อผ้า
อีก5 ชั่วโมงค่ะ
อีก5 ชั่วโมง
ค่ะ
โอ้เท่าไหร่พี่สาว
17 ชั่วโมง
17
17 ชั่วโมงนี่มันวันกับคืนเหรอ
ค่ะ
ครับ
ยัง
ยังครึ่งค่ะ
วันครึ่ง
แต่ถ้าสมมุติว่าเราลืมเนี่ยเราแช่ตั้งแต่เย็นนี้แล้วไปเอาพรุ่งนี้ตอนเย็นใช่ไหม
งอกยาวเลยเอาไม่ได้
เหรอ
ยาวเสียหาย
โอ้แต่ถ้าว่าเอาตอนเช้าได้เที่ยงได้
ค่ะ
ครับ
เอามาโรยตรงนี้ภายในเที่ยงเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยประมาณพรุ่งนี้เนี่ยเที่ยงเนี่ย เม็ดมันงอกไหม
ค่ะงอกค่ะ
งอกเลยเหรอ
ค่ะ
แสดงว่าเอาเช้าดีกว่า
เอาเช้าครับเพราะว่าต้องบ่มเพราะนี่ก็คือตัวที่ผิดตัวที่มันยาวกว่ากันเนาะครับตัวนี้เห็นไหมครับมันต่างกันแค่ครึ่งวันมันก็ความยาวมันจะต่างกัน
พี่เกียรติถือตัวที่
ตัวสวยๆหน่อย
ทั้ง
เอาสวยๆหน่อย เขียวสวยมากเลยเนี่ย
สวยมาก
ฉีดยาพี่น้อยหรือเปล่าวะ
ไม่ได้ฉีดค่ะ
ถือประธาน
ไม่ได้ฉีดเลย
บังหน้า
อย่าไปบูลลี่เขา
ฉีดยาพี่น้อย
อย่าไปบูลลี่เขาอีก
รู้สึกว่าพี่จับน้ำหนักได้เลยนะ
ใช่ไหม
ถือนานไม่ได้นะนี่
นะคะ
ก็ทรมานนิดหนึ่งนะคุณแม่เนาะทรมานนิดหนึ่ง
นี่ค่ะ
ก็ถือว่าหวานเสร็จปุ๊บทำไงฮะเอาเม็ดเรียง
จ้ะ
ห่างไหม
เรียงค่ะเรียงให้เสมอเลยค่ะ
ขนาดไหนเรียงแบบ
ให้ดูมันสวยนะคะ
โอ้โรยเสมอเสมอเสมอห้ามซ้อนกัน
ค่ะ ค่ะ
โอ้สูตรเขา นะฮะแล้วก็เอาดินโรย
จ้ะไม่ต้องก็ได้ค่ะเอาถาดทับเลย
ฮะ
ครับเลยตอนนี้เราเปลี่ยนเนาะตอนที่เราโรยทำให้ ต้นมันสกปรก
ดินมันเยอะ
ดินมันเยอะ
เปลือง
ที่มันแทงขึ้นมาถ้าเกิดเราโรยดินเนี่ยมันจะติดไอ้พวกเปลือกมัน
ใช่
แล้วก็เศษหญ้าเศษ
ตอนนี้เราเลย
จะสกปรก
พลิกครับ สูตรเดิมมันจะเป็นครับ
อ๋อเรารดน้ำนี่หมายถึงว่ามันตกลงไปเลย
จ้ะใช่
ออกมาสวยงามแบบนี้เลยเนาะ
ค่ะ
โอ้โหอ่ะโอเค สมมุติว่าแม่โรยเม็ดเสร็จปุ๊บแม่เอาไปตั้งเรียงกันกี่ชั้น
3 ชั้นค่ะ
3 ชั้นต่อหนึ่งต่อหนึ่งนั่น
ค่ะ
แล้วตั้งไว้
ตั้งไว้ค่ะ
ข้างบนปิดไหม
ปิดค่ะ
ปิดอะไร
ปิด
ฝา
ฝาค่ะ
ฝาตัวนี้แหละ
ค่ะ
แล้วรดน้ำไหม
รดน้ำรดค่ะ
รดน้ำก่อนค่ะ
รดน้ำแล้วก็ทับกันไว้ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยเมื่อรดน้ำแล้วนะฮะแล้วก็ตั้งไว้รดน้ำกี่ครั้งต่อวัน
ถ้าครั้งแรกก็2 ครั้งค่ะเช้าค่ำ
2 ครั้ง
ค่ะ
เช้ากับเย็นพอ
ค่ะ
โอ้แล้วก็ไปพรุ่งนี้เช้ากับเย็น
ค่ะ
นะฮะใช้เวลาจนกว่าจะต้นเก็บอยู่ข้างหลังนะใจ
ค่ะ
กี่วัน
7 วันค่ะ
7 วันเป๊ะเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โห7 วันเป๊ะเลยพี่พอดีเลยเนาะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ถ้าเกิดเราเพาะเป็นอาชีพเนี่ยเราเพาะได้ทุกวันใช่ไหมพี่น้อย
ใช่
ทุกวันครับ
แล้วก็สลับกันไป
ใช่ค่ะ
เหมือนวันเราตัดวันนี้
ค่ะ
ใช่ไหม
เพราะวันนี้
แล้วเราจะไปตัดไอ้ที่ได้6 วัน
ค่ะ
ก็คือ100 โล100 โล
ค่ะ
100 โลถัดไปจนเรื่อยจน
ค่ะ
น้าชายขายไม่ไหว ประมาณนั้นนะฮะนี่คือการทำรายได้ของการทำ
ต้นอ่อน
ต้นอ่อนทานตะวัน แต่ถ้าทำดีๆเราก็จะติดชื่อ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยน้าชายอยากจะให้ติดชื่อในกลุ่มของแม่บ้านจังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ไว้นะเพราะต่อไปห้ามใครเลียนแบบด้วย
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นในหนึ่งถาดเนี่ยนะฮะได้กี่โลของต้นอ่อน เอาหัวใจมันเลย
เอาหัวใจมันไม่เกิน8-9 ขีด
เดี๋ยวลองดู
ค่ะ
ว่าคุณแม่โกหกไหม
ลองพิสูจน์ดู
เอามีดมา
ค่ะ
นะฮะการที่เราจะตัดต้นทานตะวันหน่อทานตะวันที่ขายนะฮะสร้างรายได้ให้กับเรานะฮะเราจะต้องใช้มีด
มีด
มีดอะไรดีครับ
เอาไปตรงนั้นเลยครับวางเอาขยับ
เอาตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมเราดับไปตรงนี้หน่อย โอ้
คนยังอยู่คนยังนี่
นี่ค่ะนี่ค่ะมีตัดนี่ค่ะ
สาธิตดูที่ว่าหนึ่งถาดเนี่ยได้กี่กิโลนะฮะน้องกุ้งฉายมาเลยรีบตัดเลยครับโอ้โหดูจ้องมองกันนะฮะเดี๋ยวจะไปเพาะให้ตาเหลือกใช่ไหม
ใส่ในนี้
ทำได้ครับทำได้
ใส่เลยใส่เลยใส่ในนี้เลยค่ะจะได้ช่างดู
เป็นงานปานีตมากเลยแม่เนาะ
ปานีตค่ะ
โอ้สะอาดสะอ้านน้ำมันหอย
มี
มีคมอยู่แต่
นี่ถ้าเกิดพี่สาวถ้าเกิดโครงการของเราเนี่ยชี้แนวทางอีกหลายๆพืชอย่างเช่นว่าเม็ดมันนะเนาะเม็ดพืชทุกชนิด
ค่ะ
ถั่วคุดได้ไหมพี่ถั่วลิสงอ่ะ
ถั่วลิสงได้
ตอนนี้กำลัง
หน่อจะใหญ่ขึ้นกว่านี้หน่อเลี้ยงก็ได้
หน่อเหลียงก็ได้
สตอก็ได้
อะไรนะสตอ
สตองอกค่ะ
เอามาให้มันรู้เรื่องกันไปเลย
ผักบุ้งงอกก็ได้
เนี่ย
กระแสรักสุขภาพ
ทุกๆตอนนี้สหกรณ์ต่างๆนะฮะกำลังดูพวกเราอยู่นะว่าครั้งแรกทุกคนต้องมีครั้งแรกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้แต่แม่ทำครั้งแรกเหมือนมืออาชีพเลยอ่ะ
เคยทำมาก่อนแล้วครับ
ใช่ไหม
ครับท่านี้เขาเคยทำมาก่อนแล้วครับ
แต่ไม่ดีเรื่องตลาดใช่ไหมคะไม่เจอคนขายมือทองเหมือนน้าชัยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ตลาดไม่กว้างครับ
แต่เดี๋ยวจะไปให้กิน77จังหวัดนี่แหละ คนละ10 โลพอแล้วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเข้าไปขายในช่องประชุมดูเล่นๆสักหน่อยนะฮะนี่คือการตัดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตัดต้องเหนือไว้แล้วแม่ถ้าเกิดเราถอนขึ้นมาแล้วล้างเอารากด้วยได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่สวยไม่สวย
อ๋อมันเกินไปใช่ไหมจะกินแม้กระทั่งราก
มันไม่สะอาด
โอ้ไม่สะอาดนี่รดน้ำโอ้เดี๋ยวอย่าลืมนะฮะก่อนตัดต้องรดน้ำเท่าไหร่ครับพี่น้อย
รดน้ำอย่างน้อย12 ชั่วโมงไว้
ค่อยมาตัด
ใช่ค่ะ
ว้าวระวังให้ดีนะฮะระวังให้ดีนะ
ถ้าเรามาลดด้วย
12 ชั่วโมงก็เวียนเลย
รดน้ำก่อนแล้วก็ค่อยตัด12 ชั่วโมงค่อยตัดเป็นวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะรดน้ำเราจะตัดตอนเช้าตอนเย็นเรารดน้ำไปเลยค่ะ
นี่ไงที่ว่าไอ้เปลือกมันเนาะให้มันหลุดออก
แต่จริงๆนี่ก็เราก็
แต่เม็ดเราก็ต้องดูด้วยว่าเขาแช่สารเคมีมาหรือเปล่าเนาะ
ก็จะมีในส่วนที่ผลิตเพื่อทานตะวันเพื่อบริโภคโดยเฉพาะแล้วค่ะก็จะมีบางส่วนที่เป็นทานตะวันเพื่อการขยายพันธุ์หรือปลูกในเชิง
ใช่ไหม
เดี๋ยวพ่อ
แต่ตรงนี้เราก็หาแหล่งที่เพื่อการมาเพาะทานตะวันงอกโดยเฉพาะค่ะ
ก็เราทำการเกษตรก็คือเพาะผักบุ้งปลูกผักฟักแฟงแตงกวานั่นคือเก็บอยู่ในแดดแต่เราวันนี้คืองานของในร่มมั่งนะฮะแล้วก็เป็นพืชที่ทานเมล็ดเนี่ยเอาไปทำประกอบอาหารได้หลายเมนูนะฮะแล้วก็มีวิตามินด้วยเนาะพี่สาวเขาเรียกวิตามินอะไรอยู่ในนี้
เอ๊ะวิตามินเนี่ยวิตามินอะไรคะวิตามิน B ไหมคะ
B 2ครับ
เพราะว่าเม็ดของ
เมล็ดพืช
บำรุงร่างกาย
B12 เลยนะ
บำรุงหัวใจ
บำรุงหัวใจด้วย
บำรุงหัวใจ
ใช่
คุณสมบัติ
มันมีหลายอย่าง
โอ้หลาย
ที่เราดู
เด่นๆคือ B12
โอเคครับเดี๋ยวเอาแต่ช่าง
เรารู้แล้วครับว่าหนึ่งแผง
ได้กี่ขีด
นะเท่าไหร่แม่กี่กำมือเม็ดที่หวานไป
ต้องถามพี่เนียงค่ะพี่เนียงค่ะหวานก่อนนะ
1 ขีด
ประมาณ1 ขีด
เอา
กว่าหน่อยนะช่างหน่อย
อันนี้ได้9 ขีด
อันนี้9 ขีด
เกือบครึ่งโลนะ
ไม่
เกือบ
เกือบโลนะ
ได้9 ขีด
ให้หนูดูเลยเกือบโลเลยครับ
เกือบโลนึงครับ
แล้วสรุปแล้วคือหนึ่งแผงเนี่ยได้ประมาณ1 โลเลยนะ
มัน
ประมาณครับ
ถ้าหวานให้ดี1 โลเลย
ถ้าไม่ก็จะอยู่ที่ถึงบอกว่า1 กิโลมันจะได้อยู่ประมาณ
8 ขีดหรือ8 ขีด
8 ขีด
1 1 1 1 1 1 1 ขีดอ่ะ1 ขีดมันจะได้อยู่ที่ประมาณ7 ถึง 8 ขีด9 ขีดเนาะประมาณนี้ครับบวกลบอยู่ประมาณนี้
สุดยอดเลย
มันตอนแรกเราพยายามที่จะทำให้ได้1 ถาด1 กิโลแต่ว่ามันทำแล้วมันไม่สวย นะครับ มันก็เลยต้องปรับนิดนึง
ต้องเน้นความขาวอวบเนาะ
ครับ
เนี่ย1 กิโล
ถ้ามันถี่ไปก็ต้นเล็ก ห่างหน่อยๆพอดีจะต้นพอดีครับ
มันขาดอยู่ประมาณขีด
บาง
กับ2 มิล
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณ8กว่าๆเนี่ยครับ
ตีไปว่า8ก็แล้วกัน
ตี8ครับตอนนี้ที่ผมคำนวณไว้อยู่ที่ประมาณ8
8 ขีด
8ขีดต่อ1
8 ขีด
1 1ขีด
1 ขีด
หนึ่งขีด
แต่ถ้าว่า1 กิโลถุง
ก็จะได้อยู่ประมาณ8ถึง9กิโล8 กิโล
9 กิโล
ครับ
แต่ถ้าทำดีๆอาจจะได้10 กิโล
ได้ที่10ก็อยู่ที่ฝีมือ
ประมาณนั้นนะฮะ10 กิโลเนี่ยเราจะมาถัวเฉลี่ยกันง่ายๆอย่าไปคิดเศษ
ครับ
นะคิดกันง่ายๆวันนี้ก่อนก็คือ1 กิโลได้10 กิโลต้นอ่อน
ค่ะ
แสดงว่าต้นอ่อนเนี่ยกิโลละ40แสดงว่า400ใช่ไหม
400
400ต่อ1
กิโล
กิโลเมตรนะฮะ
เม็ดหนึ่ง
แสดงว่าเม็ด1 กิโลที่เราซื้อมากิโลละ
100ครับ
100 บาทและดินมั่งอะไรมั่งถ้าเกิด
ดินก็ประมาณ
ผ่าน
ถาดละ10 บาทก็คือประมาณ100
ผ่านการอบรมจากพี่น้อยกับพี่เกียรติเนี่ยน่าจะปรุงดินเป็น
ค่ะ
ประหยัดในวันหลังได้ แต่วันนี้เรามาดูเพื่อว่าเอาดินมอสมาแทนก่อน
ครับ
แต่ในวันหลังเนี่ยเราค่อยมาประชุมกัน แล้วก็หาวิธีการประหยัด
ค่ะ
เพราะว่าพี่น้อยกับพี่เกียรติเก่งเรื่องดินอยู่แล้ว เราก็จะมาปรุงว่าดินตรงไหนที่จะมีคุณประโยชน์ให้ไวที่สุดกับพืชชนิดนี้ แล้วก็ประหยัดที่สุดเนาะ
ครับ
แสดงสรุปแล้วก็คือลงทุน 100 บาท ยังไม่ต้องลงดิน
แล้วไม่ต้องลงดินครับ
แต่งอกออกมา 40 บาท
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
40 บาท10 กิโล
เป็น400 บาท
400 บาท หักลบเหลือ 1 ถุงกลายเป็นตัง 300 บาท
ครับ
แสดงว่าทำแค่นี้ถือว่าพ่อแม่พี่น้องทุกๆจังหวัดที่หางานทำไปรับจ้างตากแดดถ้าใช่คิดว่าคิดมาก่อนล่วงหน้า ทุกคนอยู่ได้ไหมครับ
อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้
300 พอ อย่าไปคิดมาก
ค่ะ
ให้คนไปทำคนละโล แต่เราทำ7 ถุงอะไรแบบเนี้ย7 วัน ทุกคนก็จะได้วันละเท่าไหร่ฮะ
300 บาท
300 บาทนะ7 วันเท่าไหร่ครับ7 วัน
21
แสดงว่าได้เงินค่ากินหมากพลู
ค่ะ
7 วัน 2,100 บาท ขอบคุณครับ ขอบคุณตบมือให้ครับนะสูตรนี้แน่นอนจริงๆกับคุณแม่ชื่อ
สำเนียงค่ะ
สำเนียงแล้วก็ภาพนี้จะแพร่ภาพไปนะฮะทั่วประเทศแล้วก็เป็นวิทยาทานในด้านการเกษตรว่ายุคนี้เราต้องพึ่งพากันตามแนวทางของพ่อหลวง รอใครไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
รอไม่ได้ แต่อย่าพูดมากเดี๋ยวโดนตบปากอีกไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกับใครเนาะเพราะฉะนั้นแล้วพลังตรงนี้อยู่ในเกษตรลอยฟ้า
ค่ะ
ของน้าชัย
น้าชัยนะฮะขอขอบคุณทุกท่านครับที่รวมเป็นพลังวันนี้ครับขอบคุณครับสูตรนี้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ป้าตัดเลยช่วยกันตัดเลยครับ